ที่จังหวัดพิษณุโลกก็เช่นเดียวกัน ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามวลน้ำที่หลาย ๆ คนก็คาดการณ์เอาไว้ว่ามันก็จะเคลื่อนพัดผ่านจังหวัดพิษณุโลกนะครับกับแม่น้ำยมเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกเขาก็มีการไปเตรียมความพร้อมนะครับรองรับปริมาณน้ำแม่น้ำยมที่คาดว่าจะมีการไหลผ่านเข้ามาสูงสุดในพื้นที่ของอำเภอพรหมพิราม และก็อำเภอบางระกำนะครับโดยสำนักงานชลประทานที่ 3 ก็มีการตรวจสอบความพร้อมกันจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ เรื่องนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเมื่อช่วงเช้านะฮะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำน่านและก็แม่น้ำยม ช่วงผ่านจังหวัดพิษณุโลกครับปริมาณสูงโดยเฉพาะแม่น้ำยม วัดจากจุดระดับน้ำ Y64 นะครับหลังที่ว่าการอำเภอบางระกำอยู่ที่ 6 เมตร 72 เซนติเมตร สูงกว่าตลิ่ง 32 เซนติเมตรครับกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลกก็พบกับนาวาอากาศเอกนะฮะผู้บังคับการกองบิน 46 นะครับ และก็เจ้าหน้าที่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยการสำรวจวิเคราะห์ และก็ชี้เป้า ในการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งช่วยในการวางแผนการจราจรทางน้ำด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเปี่ยมน้ำริมแม่น้ำยม จุดคันดินที่พังเสียหาย จุดน้ำท่วมสูงที่หน่วยภาคพื้นครับก็มีการเข้าไปช่วยเหลือ และก็ช่วยเหลือไม่ถึงนะครับบริเวณตรงนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการนำเทคโนโลยีทางการรบทางอากาศของกองทัพอากาศ มาใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกันนะครับ แล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับเป็นการเยี่ยมเยียนผู้ประสบภัย แล้วก็แจกถุงยางชีพพร้อมน้ำดื่มที่บริเวณวัดคลองวังมะขาม บ้านคลองวังมะขามหมู่ที่ 9 นะครับ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอพรหมพิรามจำนวน 11 หลังคาเรือน บ้านคลองเมมนะครับ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอพิรามเนี่ยจำนวน 30 หลังคาเรือน แล้วก็ยังพบว่าการจราจรหรือว่าการสัญจรไปมาของผู้ประสบภัยไม่สะดวกสบายนะครับ บางครอบครัวเนี่ยมีการอพยพขึ้นมาอยู่ในพื้นที่สูง โดยเจ้าหน้าที่พม.ก็ได้เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็มีการสั่งการให้ปภ.เนี่ยจัดเรือท้องแบนมาประจำอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ด้วย จนกว่าสถานการณ์เนี่ยจะมีความคลี่คลายขึ้น ซึ่งน้ำท่วมนะครับในจุดตำบลหนองแขมอำเภอพรหมพิรามเนี่ยระดับสูงอยู่ที่ 70 เซนติเมตรเลยนะครับ ตอนนี้ปริมาณน้ำก็เริ่มลดหลั่นลงมาเรียบร้อยแล้วด้วย